สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา TINTINandtheGANG วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้พวกเรามีภารกิจนะคะ ซื้อของ
จุ่มของตามสีที่ร้าน 20 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ เอ้ย เดี๋ยว ทุกคนเนี่ยสงสัยว่า tintin กับยำโลหายไปไหนค่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาใน EP 2 นะคะ
ถ้าใครอยากรู้นะคะว่ากลุ่มนั้นเขาจะซื้ออะไรก็อย่าลืมไปดู EP 2 นะคะ ยังไงพวกเราเริ่มเลยไหมเริ่มเลย
ได้
เดี๋ยวเข้าไปในร้านแล้วไปจุ่มสีกันค่ะ ไปเลย
เลย
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้าน 20 บาทแถวบ้านพวกเราแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าบรรยากาศข้างนอกนะคะเขาก็จะมีเสื้อผ้ามือสองขายด้วย
ใช่
ถ้าใครอยากให้พวกเราอ่ะมาเลือกสีเสื้อผ้าเหมือนคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เริ่มจุ่มเลยไหมคะ
เรามาเริ่มหมุนวงล้อสีกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
เรามีภารกิจนะคะ
ไหนพวกคุณมีสีอะไรบ้าง
ตอนนี้เรามีสีชมพู สีน้ำเงิน สีเหลืองค่ะ
สีสามสี
ใช่
ใช่ค่ะ
ในทุกๆการซื้อเราจะจุบสีกันค่ะว่าจะได้ซื้อสีอันไหน
แต่ว่าถ้าใครซวยก็อาจจะได้สีซ้ำนะคะ
ใช่ค่ะไปใครก่อน
คุณก่อนเลย
ไหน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 
ขอแตะนะคะ
หุยหุยหุย
สีอะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลือง
โอ้โห สรุปว่าปุ๊กกี้นะคะ ได้สีเหลือง
ใช่
ต่อไปดิฉัน
ไหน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 สีอะไรชมพู
ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยคุณใช่
เฮ้ยสีชมพูไม่ซ้ำ
ดิฉันได้สีชมพูนะคะ ต่อไปไปแพรรี่
สรุปฉันได้สีน้ำเงิน
ตามสีเสื้อ
โอกาสตีสีสุดท้ายแล้วล่ะ
เฮ้ย อาจจะเอ้ย
เฮ้ย ฉันก็ชมพู
ไม่เอาอ่ะ
อ้าว
มันซ้ำ
อ้าว
งั้นน้ำเงินไหมน้ำเงิน
งั้นไปเดินซื้อกันเลย
ไปเลย
นี่ว่าคุณกำลังเดินหาอะไรเหรอ
หาของตามสีที่เลือกไงคะ
ไหน
นี่คือเกี่ยวกับพวกอะไร
ล็อกเครื่องเขียนค่ะ อุปกรณ์การเรียนทั้งหมด
อ๋อ
หรือว่าแต่
นะ
โอ้โห
สีชมพูโทนไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คนไหนก็ได้
อันนี้เก็บไว้ในใจก่อน เดี๋ยวไปหาตามมา อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดิฉันเลือกค่ะ เพราะมันคือหวียักษ์นี่
โอ้โหคุณจะไปทำอะไรก่อนวียักษ์
อ้าวพกไปโรงเรียนฮาเฮไงคะ ไปหวีผม
อ๋อแบบเบิ่ม
ใช่ค่ะ นี่ได้สีชมพูนะคะ
ๆแล้วคุณปุ๊กกี้เราล่ะครับ
นี่ค่ะที่ทำผมสีเหลืองเหมือนกัน
ฉันอยากได้ยางมัดผมสีฟ้า
นี่คุณเลือกสีน้ำเงินไม่ใช่เหรอคะ
สีน้ำเงินก็ได้ไม่ใช่เหรอ
คือพวกคุณก็หาของสีของที่ตัวเองเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคนได้อะไรบ้าง แต่ดูของดิฉันก่อน สีชมพูคือหวียักษ์ค่ะ
นี่คือชิ้นแรกที่คุณจะซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณปุ๊กกี้มีชิ้นแรกไหม
นี่ค่ะ ชิ้นแรกของดิฉันก็คือที่ม้วนผมสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองของแพรรี่ล่ะ
ก็จะเป็นยางมัดผมสีฟ้าสีน้ำเงินค่ะ
ถือว่าได้นะ
ถือว่าได้หยวนหยวนให้
โอเคโอเค
สีที่สองนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าพวกเราจะได้สีอะไร
อันนี้คือใครจุ่มก่อนครับ
ให้เทนนิสจุ่มก่อนเลยค่ะ
ฉันก่อนนะคะ มาดูกันนะ
สี อ้าวสีเดิม
ชมพู
ฉันได้สีชมพูอีกแล้วอะหรือว่าดวงซวยมันจะตกมาที่ฉันนะ
อาลี่ต่อเลย
หนึ่งสองสาม สี เฮ้ย
รอบนี้แพรรี่ไม่ซ้ำสีเหลือง
แพรรี่ได้สีเหลืองฉันต้องได้สีน้ำเงินสินะ
เรียบร้อยสีเหลือง
เอ้ย
อุ้ยน้ำเงิน
อ้าว น้ำเงินเหรอ
เดี๋ยวนะ แล้วทำไมดิฉันอะซ้ำอยู่คนเดียวคะ
วายซ้ำ
ฉันได้น้ำเงินนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าของในร้านนี้มีหลากหลายสีมาก
ใช
ใช่
่
ตามมาดูกันนะคะว่าสีที่เราได้สีที่สองนี่พวกเราจะซื้ออะไร
อันไหนอันไหน
มันสีเขียวไม่ใช่หรอ
เดียวนะ
มันสีเหลืองเรืองแสง
เขียวเรืองแสง
เขียวเรืองแสง
อ่ะเดี๋ยวฉันเปลี่ยนก็ได้
ไหนคุณปุ๊กกี้คุณจะเอาอันไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะ
นี่ไงหมวกคุณไม่เอาเหรอ
เป็นหมวกเด็กหรือเปล่า
มองเด็กค่ะ
เฮ้ย แต่คุณใส่ได้พอดีนะ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
บอก
ได้แล้วเหรอ
ไม้จิ้มฟันคุณไม่ซื้อเหรอเนี่ยไม้จิ้มฟัน
ไม่เอาฉันจะดูกระเป๋า
โหแบบ
เอาคุณมาดูตามฉันทำไมคะเนี่ย
เอา
แล้วคือแบบครอบกันแล้วไงฮ่า
เฮ้ยทุกคนน่ารักมาก
ตัวอะไรอ่ะ
My Melody ไงสีชมพู
อ๋อ
แบบนี้ถือว่าโอเคไหมคะ
ก็ได้ไหมคุณปุ๊กกี้
ได้สีใบเบลเลอร์เลย
ได้เหรอโอเคหรือคุณจะแบบเขาเกิลเงี้ย
อุ้ย หา เอออันนี้ก็น่ารักนะคะเอาอันนี้ดีกว่า Power Puff Girl
อันนี้คือของชิ้นที่สองของคุณเทนนิสใช่ไหม
ใช่ค่ะสีชมพูนะคะเพราะว่าสีชมพูเป็นหลักเลย
อ่า
เดี๋ยวนะ รอบนี้ฉันก็ได้ของเป็นคนแรกอีกแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราผมไปดูคนที่เหลือกันนะ
ไปดูคนที่เหลือเลยค่ะว่าเขาจะได้อะไรแต่ไม่มีใครได้ใหญ่เท่าหนูนิดหรอกดี
ไหนไหนพวกคุณเจอยัง
ฉันว่าฉันสองคนเจอแล้วนะ
ฉันได้แล้วด้วย
ไหนครับ
นี่ค่ะ
อุ้ย อันนี้คือคุณเอาไปเชียร์ใครเนี่ย
เอาไปเชียร์กีฬาสีไง
อ๋อ ฮะ คืออะไร
เป็นปีกฉันอยากบินได้
นางฟ้าแพรรี่
อ๋อ โอเคนี่คือของชิ้นที่สองพวกคุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนของชิ้นที่สามล่ะ
อ้าวยังไม่จุ่มสีเลย
อ้าวเหรอแต่ที่จริงอ่ะผมอยากได้นะเท่ดี
สามสีครบเลย
ใช่ครบเลย
และเราจะไปเลือกของชิ้นที่สามแล้วนะคะแต่
ตอนนี้พวกเราได้สองอย่างแล้ว
ใช่แต่แพรรี่จุ่มก่อน
โอเค
แพรรี่จุ่มก่อนอาจจะได้สีชมพูก็ได้
ไปดูสีแล้วสีอะไร
ก็เป็นไปได้
สีอ้าวน้ำเงิน
น้ำเงิน
กลับมาน้ำเงินเฉย
สามสามสามดูดิต่อไปคุณปุ๊กกี้
อ่ะคุณปุ๊กกี้
สี
สีเหลือง
เหลือง คุณกลับมาซ้ำกับรอบแรกเดี๋ยวนะแล้วที่ฉันอ่ะ
เดี๋ยว
อ่ะลองดู
อาจจะไม่ได้สีชมพูก็ได้
อ่า
มาเห็นไหมคะทุกคน
เอ้
สีเหลือง
ยสีเหลือง
ซ้ำกับฉัน
อ้าวแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ซ้ำกับที่เหลือ
ไม่เป็นไร โอเคไป
ไปดูกันว่าพวกเราจะซื้ออะไรค่ะ
โอเค
ใช่ครับ
สังฆภัณฑ์ใช่ไหม
ใช่ไว้เข้าวัดทำบุญ
ตรงนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องครัวนะคะเพราะว่ามีมีดอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมด
น่ารักมากเลยนะ
อันนี้คือน้องแครอท
ใช่ค่ะแต่แบบว่าสีเหลืองก็ละลานตาเหมือนกันนะคะแต่ว่า
นี่หรือว่าคุณจะซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ย
ไม่เป็นไรที่บ้านฉันมีแล้วฉันก็จะซื้ออย่างอื่นไง
แล้วคุณปุ๊กกี้ล่ะจะซื้ออะไร
ฉันว่าฉันอยากได้แก้วน้ำนะ
แล้วแพรรี่ล่ะ
กำลังดูอยู่ค่ะ
เนี่ยหรือว่าคุณเอาไปแบบเอาค้อนไปนวดแป้งเนี่ยนี่เชือกอันนี้แหละ
สีเหลืองสีเหลืองจัดเลยนะคะอันนี้
เอาคุณจะเอาไหมล่ะเชือก
เอาอันไหนดีอันเล็กหรืออันใหญ่
อันเล็กก็ได้อันใหญ่ก็ดี
โอ้ฉันเอาอะไรใหญ่ๆดีกว่าวันนี้ กระเป๋าฉันใหญ่แล้ว
อ้าวคุณต้องเชือกเหรอ
เออก็คุณบอกให้ฉันเอาเชือกอ่ะ
โอเคทั้งนี้ก็ได้
นี่สรุปว่าดิฉันได้เชือกค่ะไม่รู้ฉันจะเปลี่ยนเอาเป็นอันนี้ดี
แต่คุณสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ก็สีเหลืองมันก็ได้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
อันนี้มันสีฟ้ามากกว่าสีเหลือง
อ้าวอันนี้ไม่ใช่สีเหลืองเหรอคะเนี่ยเห็นไหมสีเหลืองฉันจะเอาอันนี้แหละจบ
อ้าวแล้วเชือกล่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปเปลี่ยนก็ได้ค่ะนี่สรุปว่าฉันได้อันนี้สีเหลืองนะคะสีเหลืองยังไง
อ๋อเป็ด
ใช่เห็นไหมเป็ดเป็นสีเหลือง
ถือว่านี่ผมอนุโลมให้แล้วกันนะ
ขอบคุณมากนะคะไปดูคนต่อไปดีกว่า
โอเคเอาเชือกไปเก็บด้วย
ใช่ค่ะจะเอาไปเก็บแล้วค่ะ
โอ้เขาเดินไปนู่นเลยเดี๋ยวเราไปหาเขากันนะครับ
เจอแล้วค่ะนี่เลยน้องน่ารักมากเห็นไหม
อุ้ ย แต่คุณเทนนิสเขาได้ตัวเองนะ
ฮะ
น้ำยาตัวเอง
น้ำยาเลย
น้ำยาดัก
คุณพูดอะไรฉันได้ยินนะคุณกำลังพูดถึงฉันอยู่หรือเปล่า
อ้าวมาตอนไหนเนี่ย
น่ารักไหมแก้วน้ำ
นี่คุณบุ๊กกี้ฉันขอถามอย่างหนึ่ง มันไม่สีเหลืองตรงไหนช่วยบอกที
ไม่เหลืองนะ
ก็เหลืองค่ะนี่เห็นไหมเห็นไหม ตัวฉันเป็นสีเหลืองก็คือสีเหลืองแล้วจบ
คือผมอนุโลมให้แล้วกันนะตัวนี้
<laughs>
ไหนคุณแพรรี่คุณจะเอาอะไร
ฉันอยากได้สายรุ้ง
โหแล้วคือคุณไม่เอาอันล่างๆล่ะไหม
มันดึงยังไงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว คุณปุ๊กกี้มาช่วยฉันหน่อย
คุณเทนนิสนี่คุณดูฉลาดขึ้นมาเลยนั่นแหละ
อุ๊ยคือจะบอกว่าฉันโง่เหรอคะ
ผมไม่ได้พูดสักหน่อยแหม
นี่ฉันได้แล้ว
นี่คือของชิ้นที่3ของแพรรี่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือของทุกคนก็ครบกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ3ชิ้นเรามาจุ่มสีใหม่กันเลยไหม
ไหน นี่ของปุ๊กกี้
เดี๋ยวค่ะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าร้านนี้ไม่ได้มีแค่ราคา20 บาท
ใช่ค่ะมีตั้งแต่20 50รู้สึกไปถึง100กว่าบาทเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือราคามีมากกว่านี้
ใช่
คือเราจะซื้อราคากี่บาทก็ได้แต่ว่าลืมบอกงบ
โอ้เอาก็
ของพวกเรา200 บาทต่อ1คนค่ะ
ใช่ค่ะตอนเนี้ยเราซื้อกันมาแล้ว60 บาทชิ้นละ20 บาทเองค่ะ
ใช่ค่ะเราก็จุ่มสีที่3เลยไหม
ได้
ได้จุ่มเลยค่ะ
สีที่สี่หรือเปล่าคะ
อ๋อสีที่4
4
อะไรเนี่ยโธ่
มา อย่าบอกนะ
สำเงิ
เอื อน
น
ในกล้องเห็นผมด้วยสวัสดีครับ
เรา ขอชมพูบ้างได้ไหม
เฮ้ยหรือว่า
เฮ้ย
เรียบร้อย
เป็นตามคำขอ
แพรรี่ดวงดีมาก
ต่อไปคุณปุ๊กกี้
ฉันขอสีชมพูบ้างเถอะ
จะได้หรือเปล่านะ
ปึ๊บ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 สีฟ้าอีกแล
เดี๋ยว้
ว
คุณปุ๊กกี้วนอยู่สีเหลืองกับสีน้ำเงินอะอยู่แค่เนี้ย
ใช่สีน้ำเงินอีกแล้ว
ใช่ แล้วสลับด้วยนะเหลืองน้ำเงินเหลืองน้ำเงินอีกแล้วเนี่ย
ใช่
ไปค่ะไปเดินดูกันว่าจะซื้ออะไรค่ะ
ของฉันได้สีน้ำเงินใช่ไหมคะเมื่อกี้
ฮะคุณได้สีน้ำเงินเหรอ
ฉันได้สีอะไรอะ
ใช่
อ๋อฉันได้สีน้ำเงินค่ะคุณ
ใช่สีน้ำเงินสีน้ำเงินผมก็ลืม
โอ้โหตามไปเลยค่ะตามไปเลย
คุณปุ๊กกี้ก็มาโซนของเล่นอีกแล้ว
ใช่ค่ะเราต้องหาของเล่นที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ
ไหนสีน้ำเงิน
แต่ยังไม่เจอเลย
มีลาบูบูด้วย
คืออย่างไง
ไม่หูอ่ะ
สเปซโน
แต่เวลาฉีดเป็นสีขาวนะ
ใช่ค่ะเป็น snow ไงหิมะ
อ๋อแล้วคุณจะเขย่าทำไม
ก็เดี๋ยวเพื่อฉีดเล่น
อ๋อ โอเคครับ
อ่ะจะได้แล้วชิ้นที่สี่ค่ะ
ไหนคุณแพรรี่ได้อะไรบ้าง
ค้อนเอาไว้ทุบมานี่มานี่
แล้วคือแกล้งกันแล้ว
เอาแล้วตีฉันทำไม
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ทางผมจะรู้ไหมล่ะเป็นเหมือนเป็นโฟมเลย
เห็นไหม
เขาบอกเป็นกระบอกฉีดน้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อตามรูปเขานี่ชายดูรูปเขา
ไหนไหนไหนเด็กฉีดน้ำ
เขามีกล่องจุ่มด้วย
เฮ้ยคุณจะเอาเหรอ
แต่ไม่ใช่สีน้ำเงินไงคะนี่
อ้าว
สีน้ำเงินกับสีฟ้านี่รวมกันได้ไหมอะคะ
ก็ ให้แล้วกันเพราะว่ามันอยู่ในหมวดหมู่สีนะสีเดียวกันแต่แค่จางกว่า
เอา โอเคงั้นฉันจะเอาอันนี้แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวอาจจะมีลายอื่น
ำทำอะไรอ่ะ
ฉันจะเอานี่เห็นไหม
น้อง
ตากุชี่เหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นสกุชี่อะไรเอ่ย
น่าจะเป็นพิซซ่านะคะเป็นสีฟ้าแต่ออกจากโทนน้ำเงินด้วยก็ได้ละมั้งคะ
อ่า
<laughs> โอเคสรุปว่าฉันได้อันนี้นะคะ
โอเคคือตอนนี้ทุกคนก็สามอย่างไอ้สี่อย่างครบแล้ว
ครบแล้วค่ะสี่อย่าง
โอเคงั้นก็จุ่มอันต่อไปเลย
เรามาคนละจุ่มไหม ในตรงเนี้ยคนละจุ่มไหม
ได้ค่ะ
ได้
แต่งบคุณจะพอเหรอ
พอ
โอเคโอเค
ตอนนี้เราซื้อไปทั้งหมด80 บาทแล้ว
80 บาทแล้ว
งั้นคุณก็จัดเลย
ขออนุญาตนอกเกมนิดนึงนะคะเราจะต้องมีกล่องจุ่มคนละจุ่ม
จัดมาจัดมา
ฉันเอาเป็นอันนี้ละกันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะแต่ว่าเป็นคริสต์มาส
อืมโอเค
ของฉันขอเป็นคาปิบาร่าละกันเอากล่องไหนดีนะ กล่องนี้ละกัน
ไหนไหนไหน
นี่นะคะคาปิบาร่า
คาปิบาร่า
ฉันขอตัวนี้คืออะไรอ่ะ
แม่มดเหรอ
ไม่มันเป็นกล่องจุ่ม
ฮาโลวีนมันเป็นธีม
อืมฮาโลวีน
อ๋อ
ฮาโลวีน
โอเคตอนนี้ก็คือทุกคนมีกล่องจุ่ม
ใช่ค่ะเป็นชิ้นที่5นะคะของทุกคน
อ่า
ใช่
อันนี้คือนอกเกม
ไม่นอกเกมก็อยู่ในเกม
อยู่ในเกมเหมือนกันค่ะ
อ๋ออยู่ในเกมโอเค
แล้วค่ะอยู่ในงบ 200เหมือนกันค่ะ
ค่ะตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมดคนละ149 บาทเพราะว่าฉันบวกเลขเมื่อกี้จ้ะ
ก็ตีประมาณ150 บาทนะคะกลมๆใช่
เท่ากับว่าเราจะเหลือเงิน50 บาท
ตาฉันใช่ไหม
ได้คุณจะก่อนเลยก็ได้
อ้าวกดไม่โดน
ไหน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 
เฮ้ย
สีของแพรรี่
สี
สีน้ำเงิน
น้ำเงิน
กลับมาสีแรกที่คุณได้
ต่อไปคุณปุ๊กกี้ไหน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 เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยสีชมพู
เฮ้ย
สีชมพู
เอาล่ะตาดิฉันละ
สี เหลือง
ฉันได้สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองค่ะ
ก็ถือว่าไม่ซ้ำ ไหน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 
ฉันเหลือบไปเห็น
เอาแมสจริงด้วย
ใช่ ไม่เหลืองตรงไหนเอาปากกามาวง
ทุกตรง
อ้าว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ฉันได้สีเหลือง สรุปว่าฉันได้แมสค่ะ
โอเคคุณทีนี้นี่คือแบบมาคนแรกตลอดเลย
หุย มันจะธีมคริสต์มาสแล้วใช่ไหม
ใช่
งั้นฉันขอเปลี่ยนจากแมสได้ไหม
เป็นไร
เป็นหมวก
หมวก ซานต้า
โค ตามงบพอดีเลย50 บาทโอ้โห
50 50 โอ้โหเท่ากับคุณจะเหลือเศษ1 บาท
ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าฉันได้
โอเค
โอเค
คุณเทนนิสตอนนี้งบเท่ากับผมขอตีเป็นศูนย์แล้วกันนะ
ใช่ค่ะได้ครบแล้ว200 บาท
โอเคงั้นดูคนอื่นดีกว่า
ไปดูคนอื่นเลย
คุณเทนนิสเขาหมดงบไปนะเหลือ1 บาท
ฉันก็อยากได้หมวกบ้างอะแต่ไม่มีสีชมพูอะมีแต่สีม่วงแทนได้ไหม
สีม่วงเหรอ
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไปได้
แต่ฉันมีสีน้ำเงิน
โอเคถ้างั้นก็จัดเลยกี่บาทเอ่ย
20ค่ะ
ฉันขออนุญาตเป็นสีม่วงแทนได้ไหมคะ
ก็ได้ผมให้แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ
คริสต์มาส
คุณนี่คือแบบของแพงนะแหละ
คุณจ่อหน้าฉันใกล้ไปนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวเขาจะตกใจฉันค่ะ
คุณเทนนิสก็หมด
ใช่ค่ะฉันเป็นคนใช้เงินเป็นไงคะ
เป็นเหรอ
เดี๋ยวฉันจะไปป่วนสองคนนั้นค่ะ
อ่ะฉันเสียสละให้แพรรี่ก่อน
มาเหลือ2คนสุดท้าย
ฉันอยากได้สีเหลือง
หรือว่าคุณจะได้สีเขียวหรือเปล่า
เฮ้ยชมพูเหรอ
เรียบร้อยชมพ
ชมพู
ชมพู
ู
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
นี่ข้างหลังไงเจ้าหมูหน่อย
แต่ว่ามันเกินงบนะคะ
มันเกินนะคะเกิน
พวกคุณจะเอากระถางไปทำไมล่ะ
กระถางอะไร
ถังขยะแม่ เอาไหมคุณจะเอาไหม
จัดสิคะรออะไร
เรียบร้อยคุณปุ๊กกี้ก็เท่ากับหมดงบแล้ว
ครบแล้วเดี๋ยวของแพรรี่นะคะ
หมดงบ
สีชมพูจ้า
คุณได้หนึ่งกล่องอันนี้เลยนะหนึ่งกล่องคุณมี3 ช่องเลยนะนี่
โอ้
คุ้มๆเลยนะ
ฉันอยากได้เนี้ยว่าคืออะไร
ผม อะไร
ที่ทำน้ำแข็ง
อ๋อ
แต่20นะ
20 บาทเท่ากับคุณแพรรี่เหลือเศษ
10 บาทค่ะ
ใช่
ค่ะถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปชำระเงินกันนะคะ
เอางี้ดีกว่าพอชำระเงินเสร็จเรามาให้ดูเอาไหม
อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ค่ะเราจะแยกคลิปไม่ใช่หรอ
ก็ได้อย่างนั้นก็ได้
เราจะรีวิวเต็มๆอีกรอบหนึ่งคืออีกคลิปหนึ่งนะคะ
โอเค
ไปจ่ายเงินกันค่ะ
ไม่ต้องอยากได้อะไรเพิ่มนะเพราะว่างบหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ฉันยังเหลืออยู่นะ
เหลือ10 บาทคุณซื้ออะไรได้บ้างคะเนี่ย
ใช่คุณก็เหลือ
ฉันเหลือบาทเดียว
ถูกต้อง
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ซื้อของตามงบ200 บาทแล้วก็ได้ทั้งหมดคนละ3สี
ใช่ ใช่ค่ะแล้วได้กี่ชิ้นทั้งหมดอ่ะ
ฉันจำไม่ได้ค่ะ
เอางี้ดีกว่า
เทนนิสน่าจะได้แค่6ไหม6 หรือ 7นี่แหละ
น่าจะใช่ค่ะแต่ฉันเหลือเงิน1 บาทค่ะ
ฉันก็เหลือเงิน1 บาทค่ะ
เอางี้ดีกว่าถ้าใครจำชิ้นไม่ได้ก็ไปรอดูตอนรีวิว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกคนคะอย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
แล้วถ้าใครอยากให้เราทำคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปสีอะไรคอมเมนต์บอกกันด้วย